สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ สรุปนะครับเรื่องการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยนะครับ วิชาสุขศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ การปฏิบัติตนนะครับ เมื่อมีอาการเจ็บป่วยนะครับอันดับแรกคือตัวร้อนปวดศีรษะมีน้ำมูกหรือว่าโรคไข้หวัดนะครับสาเหตุของโรคไข้หวัดก็คือไอหรือว่าจามรดกันนะครับ ไม่ก็ใช้สิ่งของเสื้อผ้าร่วมกับคนที่ป่วยเป็นโรคไข้หวัด หรือว่าอยู่ในที่เย็นจัดหรือว่าร้อนจัดก็ได้นะครับร่างกายเปียกน้ำนานๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปียกฝนหรือว่าแช่น้ำนานๆ อาการโรคไข้หวัดนะครับอาการของโรคก็คือมีไข้ตัวร้อนนะครับปวดศีรษะ น้ำมูกไหลนะครับตอนแรกเนี่ยน้ำมูกจะเป็นสีใสนะครับ สักพักเนี่ยน้ำมูกก็จะ ข้นขึ้นนะครับแล้วก็มีอาการไอแล้วก็เจ็บคอด้วย การปฏิบัติตนเมื่อเป็นโรคไข้หวัดนะครับก็ต้องนอนสวมนะครับเสื้อผ้าหรือห่มผ้าให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอนะครับ ต่อมานะครับก็ต้องอะไรครับดื่มน้ำอุ่นมากๆนะครับแล้วก็ห้ามดื่มน้ำเย็นหรือว่าน้ำแข็งนะครับแล้วก็ไม่ ทานอาหารที่เย็นจัดนะครับเช่นอะไรครับเช่นไอศกรีมนะครับน้ำแข็งใส พักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็งดการออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมที่ต้องใช้แรงมากนะครับ บอกพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับเมื่อมีอาการปวดศีรษะนะครับเพื่อหายาแก้ปวดให้รับประทาน ใช้ผ้าปิดปากและจมูกเวลาไอจามหรือว่าสั่งน้ำมูกนะครับแล้วก็ต้องใส่แมสตลอดเวลาด้วยโดยปกติแล้วเนี่ยก็ต้องใส่แมสตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ในรูปนะครับใช้ผ้าปิดปากและจมูกเมื่อไอหรือจาม การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคไข้หวัดก็คือ ไม่ออกไปวิ่งเล่นนะครับตอนที่มีฝนตกหรือว่าแดดร้อนจัดแล้วก็ไม่ใช้ของใช้หรือว่าเสื้อผ้านะครับร่วมกับคนอื่น ทานอาหารที่มีผลไม้แล้วก็ที่มีวิตามินซีสูงนะครับเช่นส้มฝรั่ง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายนะครับและพักผ่อนอย่างเพียงพอ สวมหน้ากากอนามัยนะครับไม่คลุกคลี หรืออยู่ใกล้ชิดกับคนที่เป็นโรคไข้หวัดนะครับ ต่อมาท้องเสียนะครับสาเหตุก็คือ รับประทานอาหารที่ไม่สะอาดหลักๆเลยนะครับแล้วก็มีแมลงวันตอมหรือว่าอาหารที่สุกๆดิบๆนะครับ ดื่มน้ำที่ไม่สะอาดมีเชื้อโรคหรือสิ่งสกปรก ปะปนอยู่ รับประทานผักสดหรือผลไม้สดโดยไม่ล้างให้สะอาด แล้วก็ใช้มือที่ไม่สะอาดเนี่ยหยิบอาหารรับประทาน อาการท้องเสียนะครับ ถ่ายเหลวติดต่อกันเกินกว่า 3 ครั้งใน 1 วัน หรือถ่ายเป็นน้ำหรือมีมูกเลือดปนนะครับ 2. ปวดท้องหรือรู้สึกปั่นป่วนในท้อง อาการท้องเสียจะปวดท้องและถ่ายเหลวหลายครั้งนะครับ มีอาการคลื่นไส้อาเจียน รู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรงนะครับ เพราะร่างกายเสียน้ำมากและอาจช็อกได้ การปฏิบัติตนเมื่อท้องเสียนะครับ ก็ต้องดื่มน้ำละลายผงเกลือแร่นะครับ ถ้าไม่มีผงเกลือแร่นะครับ ให้ใช้น้ำต้มสุกประมาณ 3 แก้ว เกลือแกง 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ คนให้ละลายดื่มแทนน้ำนะครับ ถ้าดื่มไม่หมดนะครับ ภายใน 1 วันหรือว่า 24 ชั่วโมงเนี่ย ก็ควรทิ้งและผสมใหม่นะครับ ในรูปก็เป็นตัวอย่างผงเกลือแร่นะครับ เมื่อการดีขึ้นนะครับ หรือว่าหยุดถ่าย ให้เริ่มรับประทานอาหารอ่อนๆก่อนนะครับ แล้วก็ลดไปจัดเช่นอะไรครับ ข้าวต้ม โจ๊ก แต่ว่าไม่ควรดื่มนมนะครับ เพราะอาจทำให้ท้องเสียได้อีก ถ้าถ่ายเป็นมูกเลือดนะครับ ควรไปพบแพทย์ การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการท้องเสียนะครับ ก็คือล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารและหลังการขับถ่ายทุกครั้งนะครับ เลือกรับประทานอาหารที่สะอาดไม่มีแมลงวันตอม และไม่รับประทานอาหารที่มันสุกๆดิบๆ โดยเฉพาะเนื้อสัตว์นะครับ ที่มันสุกๆนะครับ ดิบๆ เราควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับ ในรูปก็คือการรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ ช่วยป้องกันการท้องเสียได้ ดื่มน้ำที่สะอาดนะครับ เช่นน้ำอุ่นหรือน้ำต้มสุก รับประทานอาหารนะครับ รับประทานผักและผลไม้สดต้องล้างให้สะอาด กำจัดขยะอย่างถูกวิธีนะครับ โดยผูกปากถุงขยะใส่ในถังขยะนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย ไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์แมลงวัน ต่อมานะครับ ผื่นคันนะครับ สาเหตุของผื่นคันก็คือ เกิดจากการสัมผัสสิ่งที่ทำให้เกิดผื่นคันดังนี้นะครับ 1. พืช เช่นฝักหมามุ้ย ฝักตำแย เถาคัน 2. สัตว์ เช่นหนอนบุ้งนะครับ 3. แมลงสัตว์กัดต่อย เช่น ยุง คันไฟ มดตะนอยนะครับ การโดนขนบุ้งจะทำให้เกิดผื่นคันนะครับ อาการผื่นคันนะครับเป็นกันเยอะเลยถามเข้ามาเยอะเลยนะครับ ก็คือเป็นผื่นหรือตุ่มเล็กๆนะครับ อาจเกิดขึ้นเฉพาะที่เช่น บริเวณหลังหน้าอกแขนขา หรืออาจเกิดทั่วตัวและมีอาการคันบริเวณผื่นขึ้นนะครับ บริเวณที่ผื่นขึ้น การปฏิบัติตนเมื่อมีอาการผื่นคัน เมื่อเกิดอาการผื่นคันก็ควรปฏิบัติดังนี้นะครับ 1นะครับล้างบริเวณที่ เกิดผื่นคันด้วยสบู่และน้ำสะอาดหลายๆครั้งเลยนะครับ แล้วก็ซับให้แห้ง เหมือนในรูปเลยนะครับ 2นะครับทายาแก้แพ้หรือใช้แอมโมเนียหอมนะครับที่เอาไว้ใช้ดมแก้เป็นลมนั่นแหละครับทาบริเวณที่เกิดผื่นคันให้ทั่ว ลักษณะแอมโมเนียหอมจะเป็นแบบนี้นะครับ3นะครับไม่ควรเกาบริเวณผื่นคันเพราะอะไรครับเพราะอาจเกิดแผลถลอกและทำให้ติดเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้4นะครับผื่นคันจากตัวบุ้งจะมีขนเล็กๆของตัวบุ้งติดอยู่นะครับให้ใช้เทียนขี้ผึ้งลนไฟอ่อนจนเทียนนิ่มนะครับคลึงบริเวณที่เกิดผื่นคันให้ทั่วหลังจากนั้นล้างด้วยสบู่และน้ำสะอาดแล้วซับให้แห้งนะครับ นักเรียนต้องมีผู้ปกครองดูแลนะครับกำกับอยู่ตลอดเวลานะครับ ข้อที่5ถ้ามีอาการผิดปกติอื่นเช่นหายใจติดขัดหรือมีผื่นคันมากขึ้นนะครับก็ต้องรีบบอกพ่อแม่หรือครูให้พาไปพบแพทย์โดยเร็วนะครับเพราะอาการอาจรุนแรงขึ้นและเป็นอันตราย ร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ การปฏิบัติตนเพื่อป้องกัน อาการผื่นคันนะครับก็คือไม่เล่นในที่รกเพราะว่าอะไรครับอาจจะมีพืชสัตว์หรือแมลงที่ทำให้เกิดผื่นคันจะมีงูด้วยก็ได้นะครับอันตรายมากเลย รู้จักสังเกตตนเองว่าสัมผัสสิ่งใดแล้วเกิดผื่นคันและหลีกเลี่ยงการสัมผัสสิ่งนั้นนะครับ ในรูปนะครับก็คือการเล่นในที่โล่งเนี่ย ก็ช่วยป้องกันการสัมผัสสิ่งที่ทำให้เกิดผื่นคันได้ ต่อมาครับอาการฟกช้ำ ฟกช้ำคืออะไรฟกช้ำก็คือเลือดออกนะครับใต้ผิวหนังง่ายๆเลยนะครับสาเหตุก็มี อะไรครับเกิดจาก การถูกของแข็งกระแทกหรือเกิดจาก การหกล้มกระแทกพื้นนะครับเป็นกันเยอะมากเลยนะครับ อาการฟกช้ำก็คือมีรอยฟกช้ำสีม่วงหรือว่าสีเขียวคล้ำที่ ผิวหนังบริเวณที่โดนกระแทกนะครับ การปฏิบัติตนเมื่อมีการฟกช้ำนะครับ ก็ต้องประคบด้วยความเย็นนะครับโดยใช้ผ้าห่อ นะครับ ผ้าห่อน้ำแข็งหรือกระเป๋าน้ำแข็ง วางบนบริเวณที่ฟกช้ำนั่นแหละครับ นานประมาณ 10-15 นาทีนะครับแต่เอาน้ำแข็งวางบนผิวหนังโดยตรงนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้บวมนะครับ เหมือนตามรูปเลยนะครับ ให้บริเวณที่ฟกช้ำเนี่ยอยู่นิ่งๆนะครับแล้วก็เคลื่อนไหวน้อยที่สุด ถ้ามีอาการปวดให้รับประทานยาแก้ปวดแล้วก็นอนพัก การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการฟกช้ำนะครับก็คือไม่เล่นรุนแรงหรือว่าชกต่อยกันนะครับระมัดระวังในการเดินหรือวิ่งเพราะอาจทำไมครับเพราะอาจหกล้มหรือชนกระแทกกับวัตถุทำให้เกิดการฟกช้ำได้นะครับ การรู้จักป้องกันและการแก้ไขนะครับ การรู้จักป้องกันและแก้ไขอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆได้ด้วยตนเองนะครับก็ จะช่วยลดความรุนแรงของอาการเจ็บป่วยและหายเป็นปกติได้เร็ว ทำให้มีร่างกายแข็งแรงสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกตินะครับ เอาละครับครูจะมาเฉลยการบ้านหน้าที่ 58 59 60 61 นะครับ โอเคครับหน้าที่ 58 เขียนเครื่องหมายถูกนะครับลงในวงกลมง่ายๆเลยนะครับหน้าคำตอบที่ถูกต้อง 5.1 อาการตัวร้อนมีสาเหตุจากอะไรครับ เล่นกลางแดดเป็นเวลานานนะครับ เมื่อมีอาการตัวร้อนควรปฏิบัติอย่างไรครับ ก็คือ ใช้ผ้าชุบน้ำธรรมดาเช็ดตัวนะครับ 5.2 อาการปวดศีรษะมีสาเหตุจากอะไรครับ เดินตากฝนนะครับเมื่อมีอาการปวดศีรษะควรปฏิบัติอย่างไรก็คือ รับประทานยาแก้ปวด 5.3 อาการปวดท้องมีสาเหตุจากอะไร ปวดท้องเกิดจากอะไรครับ ดื่มน้ำอัดลมเป็นประจำเมื่อมีอาการปวดท้องควรปฏิบัติอย่างไร ดื่มยาธาตุน้ำแดง ทั้งหมดนี้ในหน้า 58 นะครับ ต่อมานะครับ 5.4 อาการผื่นคันมีสาเหตุจากอะไร ก็คือ อาการผื่นคันนะครับแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ เมื่อมีอาการผื่นคันควรปฏิบัติอย่างไรครับ ทายาแก้แพ้นะครับ 5.5 อาการฟกช้ำมีสาเหตุจากอะไรครับ หกล้มกระแทกพื้นนะครับ เมื่อมีอาการฟกช้ำควรปฏิบัติอย่างไรครับ ประคบด้วยความเย็นนะครับ อันนี้เป็นงานแบ่งกลุ่มนะครับข้างล่างอันนี้ไม่ได้เจอกันนะครับก็เลยไม่ได้แบ่งนะครับ ผมก็เลือกมาอันหนึ่งนะครับ ครูก็เป็นปวดศีรษะนะครับอาการเจ็บป่วยวิธีปฏิบัติตนก็คือ ให้คุณแม่หายาให้ทานและนอนพักผ่อนนะครับวิธีปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วย อันนี้นักเรียนก็ติ๊กไปเลยครับมีวินัยใฝ่เรียนรู้มุ่งมั่นในการทำงานนะครับถ้าเราเปิดมาเจอกันนะครับก็จะได้มีโอกาส มาทำตรงนี้ การปฏิบัติตนอย่างถูกต้องเมื่อมีอาการเจ็บป่วยจะเกิดผลอย่างไรก็คือ หายเจ็บป่วยได้เร็วนะครับ นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมนะครับหน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยได้ถูกต้องอันไหนครับอันบนอันล่างครับ เมื่อมีอาการเจ็บป่วยควรดูแลรักษาตัวอย่างถูกวิธีเพื่อให้หายเจ็บป่วยเร็วขึ้นนะครับ ต่อมานะครับใช้ดินสอระบายลงในวงกลมนะครับหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวง ข้อที่ 1 อาการเจ็บป่วยในข้อใดทำให้หายใจไม่สะดวกครับก็คือ มีน้ำมูกนะครับ ข้อ 1 ตอบ 1 นะครับข้อที่ 2 การสังเกตอาการตัวร้อนควรปฏิบัติอย่างไรครับ ใช้มือสัมผัสที่หน้าผากนะครับ ข้อที่ 3 เมื่อปวดศีรษะควรใช้คำพูดบอกคุณแม่ อย่างไรครับ แม่ครับผมรู้สึกปวดศีรษะมากๆเลยครับ ข้อ 3 ตอบ 1 นะครับ ข้อที่ 4 การมีตุ่มเล็กๆและมีการคันเป็นอาการเจ็บป่วยในข้อใดครับ ผื่นคันนะครับมีการคันแน่นอนต้องเป็นผื่นคัน ข้อที่ 5 ข้อใดทำให้เกิดรอยฟกช้ำครับ เข่ากระแทกพื้นนะครับข้อ 3 ข้อที่ 6 เมื่อเกิดรอยฟกช้ำควรปฏิบัติอย่างไร ข้อ 3 นะครับใช้ถุงใส่น้ำแข็งประคบนะครับ ฟกช้ำข้อที่ 7 เมื่อปวดท้องนักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรครับ ดื่มยาธาตุน้ำแดงนะครับข้อ 3 ข้อที่ 8 เมื่อมีน้ำมูกไหลควรปฏิบัติอย่างไรครับ ใช้ผ้าสะอาดเช็ดน้ำมูกเบาๆนะครับข้อ 8 ตอบ 2 ข้อที่ 9 การกระทำในข้อใด ช่วยป้องกันการเจ็บป่วยครับ อันไหนครับ การเจ็บป่วยก็คือ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าสารอาหารที่ครบถ้วนเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงข้อที่ 10 การปฏิบัติตนเมื่อเจ็บป่วยอย่างถูกต้องจะส่งผลอย่างไรครับ ร่างกาย เป็นปกติเร็วขึ้นนะครับข้อ 10 ตอบข้อ 2 นะครับ สรุปนะครับการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับที่เรียนเป็นบ่อยๆก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของฟกช้ำนะครับ ก็ถ้าเรียนเป็นหนักนะครับหรือว่าเป็นนิดหน่อยก็ตาม ควรที่จะบอก ผู้ปกครองนะครับในกรณีที่อยู่บ้านถ้าอยู่โรงเรียนนะครับก็ควรที่จะแจ้งครูเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วก็เล่นกันด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ เรื่องท้องเสียนะครับก็ควรที่จะรับประทานอาหารที่สะอาดนะครับ ต่อมานะครับเรื่องไข้หวัด ก็ควรที่จะใส่แมสตลอดเวลานะครับไม่ควรใช้ของใช้ร่วมกันนะครับ วันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ